พี่น้องเอ้ย นี่จ้า เห็ดปวกออกแล้ว สิพามาเบิ่งเด้อพี่น้อง หลายคักนี่จ้า นี่เห็ดปวก เห็ดปวกจ้า เห็ดปวก เห็ดปวก เห็นบ่จ้า เห็ดปวก พี่น้องเอ้ย เห็ดปวกออกแล้ว เห็ดปวกออกแล้วพี่น้อง เห็ดปวกก็อยากฟ้อน พี่น้อง เจ้าเบิ่งอันนี้ พุ่นน่ะ เจ้าเบิ่งอันนี้เหลียวเห็นบ่พุ่นน่ะใบไม้ปิดไว้ อุ้ยมานี่คอยมานพี่น้อง เห็ดปวก พี่น้อง พี่น้อง เห็ดปวกจ้า เห็ดปวกพี่น้อง พี่น้อง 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 เห็ดปวก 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 เห็ดปวกจ้า พี่น้องเต็มโพนเลย โอ้ย พุ่นน่ะพี่น้อง พุ่นน่ะเห็นบ่จ้า เห็นบ่ เห็ดปวก อู้เห็ดปวก โอ้ยขนคิงลุกพี่น้อง หลายคักหลายคัก